วัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกหนูจะมาสัมภาษณ์คุณน้า
นะก็จิติมาสงวนศักดิ์โยธินค่ะที่นี่ก็โรงงาน 199เซรามิกงานก็ตั้งมาประมาณ 20 ปีแล้วค่ะ ทำอะไรก็คือโรงงานเราทำเซรามิก
อืม
ที่เป็นถ้วยรางวัลเป็นหลักนะคะ ก็จะมีถ้วยรางวัลที่เป็นชุบเงินชุบทอง ราคาย่อมเยากับถ้วยรางวัลที่งาน handmade เป็นพวกเบญจรงค์และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเบญจรงค์ล้วนๆค่ะมีสองผลิตภัณฑ์ เริ่มต้นเหรอ เริ่มต้นจากงานอดิเรก
ค่ะ
ก็ไปเรียน มันเป็นคอร์สสอนที่หมู่บ้านเบญจรงค์เขาให้ประชาชนทั่วไปไปเรียนการเขียนเบญจรงค์เพราะว่าบุคลากรด้านนี้เนี่ยขาดแคลนแล้วมันก็ต้องการ
อืม
คนเพิ่มนะคะ ก็เขามีให้เรียนฟรีเราก็ไปเรียนอยู่2-3 วัน ก็ได้ความรู้เพราะก่อนหน้านี้ก็คือไม่รู้จักเบญจรงค์เหมือนกันว่ามันคืออะไร ทั้งๆเป็นคนพื้นที่เหมือนกัน ก็ชอบสะสมถ้วยกาแฟจันลองอยู่แล้ว มันเป็นเครื่องกระเบื้องใช่ไหมเราก็เลยไปเรียนตรงนั้นถามว่าได้อะไรไหมก็ ยังไม่ได้อะไร
อืม
ไม่สามารถจะประกอบเป็นอาชีพได้เราก็ถามว่าจะไปเป็นลูกจ้างทำ
อืม
เราต้องเริ่มต้นจากตรงนั้น แต่เราก็ไม่ได้ไปเป็นลูกจ้าง เราก็เลยจ้างช่างที่เป็นช่างเขียนช่างลงสีอะ มาที่บ้านแล้วเราก็ไปซื้อเตามา แล้วก็ลองทำเป็นงานอดิเรกแล้วก็เรียนรู้จากช่างที่ทำคือจุดเริ่มต้น แล้วก็เริ่มทำแล้วก็มาสร้างโรงงานทำของขาวที่นี่ แต่ตอนแรกก็คือทำ กระเบื้องโรงงานของขาวเนี่ยคือทำจากดินเนี่ย เพื่อจะมาไว้เขียนเบญจรงค์แต่ ตลาดมันแคบ แล้วก็ เจ้าเบญจรงค์ส่วนใหญ่เขาจะมีขาประจำของเขาอยู่ ก็เราไม่ประสบความสำเร็จในการที่จะทำขายให้กับคนที่เขาเขียนเบญจรงค์เราก็เลยเปลี่ยนแนวมาทำถ้วยรางวัล ค่ะ ก็เลยทำถ้วยรางวัลแต่จนทุกวันเนี้ย
อืม
ก็คือถ้วยรางวัลจะเป็นงานหลัก แต่เบญจรงค์ล้วนๆก็จะเหมือนกับเป็นงานเสริมขึ้นมา เหมือนกับเรามีรายได้สองทาง
ค่ะแล้วปัญหาที่คุณน้าเจอมีบ้างไหมคะช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอ ก็ขายสินค้ายากขึ้นหนึ่งวัตถุดิบมันแพง เพราะว่าน้ำทองคือทองคำแท้ ราคาน้ำทองมันก็จะวิ่งตามทองคำ40,000กว่า น้ำทองก็40,000กว่าเหมือนกัน100 กรัม ก็วัตถุก็แพง ช่างเขียนก็หายาก ก็มีแค่เหมือนรุ่นสุดท้ายนี่แหละ มีเท่านี้ แล้วก็ การตลาด ก็ค่อนข้างจะลำบากอยู่ คือเดี๋ยวนี้ออกร้านไม่ประสบความสำเร็จเหมือนเมื่อ10 กว่าปีก่อนแล้ว10 ปีก่อนนู้น ลูกค้าชอบที่จะไปเดินงานโอท็อปเพื่อที่จะซื้อ แต่เดี๋ยวยุคนี้เปลี่ยนไปแล้วไม่มีใครเดินเท่าไหร่แล้ว ฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมาขายของออนไลน์มากขึ้น แต่ เหมือนกับว่า ยุคเรามันจะเริ่มแก่ตัวลงแล้ว มันจะไม่ทันเด็กรุ่นใหม่ ซึ่งเราก็ มีจุดอ่อนเรื่องการตลาดออนไลน์เนี่ย
ทำอยู่นะ
ก็อยากให้เด็กๆมาช่วยกันในการที่จะทำให้เราเนี่ยไปต่อ เราจะอยู่ได้ มันจะต้องอาศัยการตลาด เนี่ยตรงเนี้ยค่ะ เราอยากปัญหาของเราคือตรงเนี้ย